สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับปาล์ม channel นะครับผม วันนี้ก็ มาอยู่กับ สล็อตโจ๊กเกอร์ครับ กับเกมที่ขอมาครับ แปะแมวครับ มา มาดูกันครับวันนี้ จะ ได้หรือจะเสียหรือจะขาดทุนหรือยังไงมา วันนี้ก็พกมาที่ สองพันครับผม สองพัน สามสิบสามบาทครับ มา มาเริ่มกันเลยครับ จัดไปก่อนครับสิบครั้งครับผม auto ครับ มาดูครับ เอาสวยครับผม ยี่สิบสี่บาทครับ เอาอีกยี่สิบสี่บาทครับผม จัดไปจัดไป โอ้สวยครับสิบเจ็ดสิบสองบาทครับผม ไปต่อยาวๆกันเลยครับผม เอาสี่สิบห้าบาทครับผม อืมไม่มาครับ อือหือสิบแปดบาทครับผม โอ้โห bet เจ็ดสิบห้าบาท แตกสิบแปดบาท เอา ลองอีกสิบครั้งครับผม อืมร้อยแปดบาทครับผม เอาจะเข้าไหมครับผม อุ้ยหือไม่เข้าครับ อืมได้ไปสิบแปดบาทครับ ไปต่อเลยครับผม อืมยี่สิบสี่บาทครับ อืม ไม่มาเลยครับผม โหแบบหนักๆหน่อยได้ไหมครับผม ยี่สิบสี่บาทครับผม อืม ห้าสิบสี่บาทครับผม จัดไป อีกที อืมสามสิบหกบาทครับผม อืมอีกสามสิบหกบาทครับ จัดไปครับ อืมห้าร้อย ยี่สิบแปดบาทครับผม อีกสองร้อยสิบบาทครับผม เอายี่สิบสี่อีกแล้ว อืมอีกเจ็ดสิบสองบาทครับ ไปครับยาวๆกันไปเลยครับผม อืมก็ ขาดทุนแล้วแหละครับ เอาแตกไปอีกสี่ร้อย อืม เงียบแล้วครับ เอามาแล้วครับสิบสองบาทครับผม จัดไปแบบยาวๆเลยครับ ไปอีกสิบครั้งครับผม อีกเก้าสิบครับผม มาอีกไหม เอาอีกสามสิบหกบาทครับผม เอาอีกร้อยแปดบาทครับ อืม ไก่จ๋ามาแจกครับผม ร้อยกว่าบาทครับ อืมอีกห้าสิบสี่บาทครับ เอาจะเข้าไหมครับ อืม สวยครับสามร้อยหกสิบหกบาทครับ อีกสิบแปดบาทครับ เอาอีกยี่สิบสี่ครับมา จัดต่ออีกสิบครั้งครับผม เอา อีกสองร้อยสิบหกบาทครับ อือหืออีกสามสิบหกครับ โอ้โหดวงไม่ดีถ้าดวงดี เข้าโบนัสสักทีนี่โอ้โหรู้เรื่องครับผม เอาอีกสิบแปดบาทครับ เอาอีกยี่สิบสี่บาทครับ อืม อีกหกสิบหกครับ อ๋อสวยครับอีก มาอีกร้อยสามสิบสองครับเอาอีกยี่สิบสี่ครับแถมครับ เอามาไหมครับเข้าไหมครับโอ้โหมาหยอกอีกแล้วหยอกจังเลยครับ เกินไปครับผม เอาจัดไปอีกสิบครั้งครับ เอา ยี่สิบสี่บาทครับ เอาสวยครับผมบวกรัวๆครับบวกให้ยับไปเลยครับผม เอา เจ็ดร้อยหกสิบแปดบาทครับผมบังใจครับเต็มเครื่องครับผม เอามาไหมตัวสุดท้ายมาโอ้โหไม่มาครับ น่าเสียดายครับมาหยอกหลายรอบแล้วนะครับเนี่ย เอาสิบสองบาทครับ เอาอีกสามสิบหกบาทครับ ยังไงอือหือห้าสิบสี่บาทครับ อืมไม่มาครับ เอา เต็มหน้าไปหนึ่งที อืม จัดอีกครับสิบครั้งครับผม มาจะปั่นจนกว่ามันจะเข้านี่แหละครับ ไม่เข้าก็หมดก่อนแล้วครับอ่ะ เอาไก่อีกแล้วร้อยสี่สิบสี่บาทครับผม เอาสวยครับร้อยยี่สิบครับ ไปครับอืม เอาอีกยี่สิบสี่บาทครับ สิบแปดบาทครับ โอ้โห สิบสองบาทครับผม จะหมดอีกแล้วอ๋อสี่สิบแปดบาทครับ ก็ยังมาอยู่ครับเอาอีกสิบทีครับ สี่ร้อยครับผมสี่ร้อยสิบสี่บาทครับผม สวยงามครับเอาอีกสิบแปดบาทครับ อืม โบนัสจ๋าอยู่ไหนจ๊ะเมื่อไรจะมาจ๊ะเอามาไหมมาไม่มาอีกแล้วมาหยอกอีกแล้วครับผม โอ้ได้ไปอีกสามสิบหกบาทครับ หยอกเก่งครับหยอกเก่ง หยอกหลายรอบแล้วนะครับเนี่ย อืม อีกเจ็ดสิบสองบาทครับผม จัดไปจัดไป อีกทีครับสิบครั้งครับผม อืมสามสิบหกบาทครับ อืมอีกหกสิบบาทครับ อืม เอาอีกสามสิบหกบาทครับ โอ้โห โบนัสจ๋าเมื่อไรจะมาจ๊ะ รอนานแล้วนะเนี่ยเอาไปอีกสี่สิบห้าครับ โอ้โหเงียบเลยครับ เอาสวยครับ ร้อยสี่สิบสี่ครับ เหลือเจ็ดร้อยแล้วนะครับเนี่ย เอาอีกสิบครั้งครับ เอาปั่นจนกว่าจะหมดเลยครับเอามาไหมรอบนี้เอา ไม่มาอีกแล้วมาหยอกอีกแล้วเอาหกสิบบาทครับ อือหือ สิบสองบาทครับ เอาอีกสามสิบหกบาทครับ เอามาไหมรอบนี้ โอ้ยไม่มาอีกแล้วมาหยอกอีกแล้วโอ้โหหยอกดีเกิน หยอกแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับ มาหลอกให้เสียวแล้วก็จากไป โอ้ สองร้อยสามสิบสี่บาทครับผม โอ้โหเหลือห้าร้อยบาทแล้วนะครับจากสองพันเนี่ย จะมาไหมครับเนี่ยเอายี่สิบสี่บาทแล้วครับ จัดไปอีกสิบครั้งครับผม อืม ยี่สิบสี่บาทอีกแล้ว อะไรครับเนี่ยเบียดก็หนัก แต่ตังแตกไม่หนักเลยครับผม ยังวะ เอา อีกสี่สิบแปดบาทครับผม เอาสิบสองบาทครับ ไม่คุ้มค่าเบ็ดเลยครับผม เอาหกสิบบาทครับ ก็ยังขาดทุนอยู่ครับเอา เหลือร้อยกว่าบาทแล้วนะครับผมเอา เหลือสี่สิบเจ็ดบาทโอ้โหสวยครับผมดอกนี้ ยังไง จะมาไหมครับรอบนี้จะเกลือไหม มาดูครับมาลุ้นกันครับ จะเกลือไหม เอาสิบครั้งครับผมมา จัดไปจัดไป อืมบวกไปรัวๆครับผม เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับโอ้สามร้อยเจ็ดสิบสองบาทครับผม จัดไปอีกทีครับผม โอ้บวกหนักๆไปเลยครับ ห้าร้อยกว่าบาทครับห้าร้อยสามสิบเท่าไหร่ดูไม่ทันเอา อีกทีครับโอ้โหพันแล้วครับสองพันแล้วครับ อือหือสองพันแปดร้อยครับผม จัดไป บังนี้แล้วครับบังนี้แล้ว หนักไหมหนักไหมหนักไหมโอ้โหห้าสิบสี่บาทครับผม เอาบังนี้ล่ะ เท่าไรเท่าไร ถึงพันไหมครับเนี่ยโอ้ ห้าร้อยเก้าสิบสี่บาทครับผม เอาบังนี้ล่ะ เท่าไรครับ อืมวิ่งรัวๆโอ้โหสามร้อยเจ็ดสิบสองบาทครับผม จัดไปจัดไป เอาเท่าไรครับ รอบนี้ ยังไงยังโอ้โหสองร้อยหกสิบสี่บาทครับ เอาสองครั้งสุดท้ายยังไงครับ อืม ไม่เสียแรงที่รอมานานครับเอา อีกร้อยหกสิบสองบาทครับ เอาบังสุดท้ายยังไงครับ เอาพันกว่าครับเอา พันหนึ่งร้อยเก้าเท่าไรเก้าสิบสี่ไหมครับเอา อีกทีครับบังสุดท้ายยังไงครับ อืมสี่ร้อยยี่สิบหกบาทครับโอ้โหแตกไปหกพันเจ็ด ร้อยแปดสิบบาทครับผมก็ ไม่เสียแรงที่รอคอยครับก็คุ้มอยู่นะครับเอา แหม สี่สิบเจ็ดบาทสุดท้ายงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอยากให้เล่นเกมอะไรก็ลงเม้นต์มากันนะครับไปก่อนกันนะครับ